ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Mitsubishi Delica Mini รุ่นปี 2025 รถยนต์ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความคล่องตัวในเมืองกับสไตล์ลุยๆ ได้อย่างลงตัววันนี้เราจะพาไปเจาะลึกในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะความปลอดภัยจุดเด่นราคาและบทสรุปสุดท้าย เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Delica Mini 2025 มาพร้อมดีไซน์ทรงกล่องสุดโดดเด่น ที่แตกต่างจากรถยนต์ในกลุ่ม Kei car ทั่วไปด้วยแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง Delica D5 จึงถ่ายทอดรูปลักษณ์แบบ SUV ขนาดย่อมได้อย่างน่าสนใจด้านหน้ารถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi ไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมพร้อมกันชนหน้าที่ดูแข็งแกร่งชุดแต่งคลุมล้อสีดำกับระยะห่างจากพื้นเพิ่มความรู้สึกพร้อมลุย ตัวถังด้านข้างเรียบง่ายแต่ใช้งานได้ดี มีประตูเลื่อนด้านหลังทั้งสองฝั่ง เสริมด้วยราวหลังคาและสีตัวถังแบบทูโทนช่วยให้ดูมีสไตล์ ด้านท้ายใช้ไฟท้ายทรงตั้งและฝาท้ายขนาดใหญ่ ง่ายต่อการขนของโดยรวมแล้ว Delica Mini มีความเป็นเอกลักษณ์ทั้งดูน่ารักและพร้อมลุยในคันเดียว ต่อด้วยภายในห้องโดยสาร เมื่อเข้ามาภายในจะพบกับพื้นที่ที่กว้างเกินคาด ด้วยดีไซน์ตัวถังสูงแบบกล่องทำให้มีพื้นที่เหนือศีรษะเยอะ และกระจกบานใหญ่รอบคันให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยม แผงคอนโซลเน้นความเรียบง่ายใช้งานสะดวกมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ระบบสัมผัสในรุ่นท็อป รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งมีความยืดหยุ่นสูงสามารถเลื่อนพับหรือนอนราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ พื้นรถเรียบสนิททำให้เดินภายในสะดวกมีที่เก็บของหอลายจุดตั้งแต่ช่องประตู ช่องใต้เบาะไปจนถึงช่องวางของบนแผงหน้าปัด วัสดุภายในเน้นความทนทานใช้งานง่ายเหมาะกับทั้งครอบครัวหรือสายแคมปิ้ง มาถึงเรื่องของสมรรถนะ Delica Mini 2025 ใช้เครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 660 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่นเทอร์โบ ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT รุ่นธรรมดาขับขี่ในเมืองได้ดีส่วนรุ่นเทอร์โบให้แรงเร่งที่ดีขึ้น เหมาะกับการขึ้นเขาหรือวิ่งทางไกล จุดเด่นอีกอย่างคือมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ซึ่งหาได้ยากในรถระดับนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนเปียก ลื่นหรือครุขระประหยัดน้ำมันได้ดีมากเฉลี่ยมากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรขับขี่นุ่มนวลคล่องตัวเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัย Delica Mini อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ระบบช่วยขับขี่ MI Pilot ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองพวงมาลัย และระบบช่วยขับขี่ขณะรถติดยังมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันถุงลมนิรภัย ระบบเบรก ABS พร้อม EBD และระบบควบคุมการทรงตัวช่วยเพิ่มความปลอดภัยรอบด้านเรียกได้ว่าครบถ้วนเกินมาตรฐานรถขนาดเล็ก ต่อด้วยจุดเด่นเฉพาะตัว สิ่งที่ทำให้ Delica Mini แตกต่าง คือความสามารถในการรวมดีไซน์แบบ SUV กับความกระทัดรัดของรถ Kei car ได้อย่างลงตัวขนาดเล็กแต่ดูแข็งแกร่งมีความอเนกประสงค์สูงประตูเลื่อนช่วยให้ขึ้นลงในที่แคบได้ง่าย พื้นที่ภายในปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะใช้บรรทุกของพาครอบครัวหรือไปเที่ยวแคมป์ตัวรถยังสืบทอดจิตวิญญาณจากเดลิก้าD5 รุ่นพี่สายลุยทำให้มีคาแรคเตอร์ชัดเจนนอกจากนี้ยังประหยัดน้ำมันค่าบำรุงรักษาต่ำและคล่องตัวในการขับขี่ในเมือง ต่อด้วยเรื่องของราคา ในประเทศญี่ปุ่น Mitsubishi Delica Mini รุ่นปี 2025 มีราคาเริ่มต้นประมาณ 1.8 ล้านเยนหรือราวๆ 420,000 บาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐานแบบขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนรุ่นท็อปที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และฟีเจอร์ความปลอดภัยครบครันราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2.4 ล้านเยน หรือราวๆ 560,000 บาทถือว่าให้ความคุ้มค่ามากในกลุ่มรถ Kei car บทสรุป Mitsubishi Delica Mini 2025 คือรถคันเล็กที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์ ความปลอดภัยสมรรถนะและการใช้งานจริงเหมาะสำหรับคนเมืองครอบครัวเล็ก หรือผู้ที่รักการเดินทางแบบลุยๆ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นฟีเจอร์ที่เกินตัวและความประหยัดเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหารถใหม่ๆจากเรานะครับ